นี้ตัดบอลได้แล้วได้ยิงทันทีโอ้โหผู้รักษาประตูเซฟได้แล้วซ้ำเรียบร้อยเข้าไปเลยครับนี้ตัดบอลได้แล้วได้ยิงทันทีโอ้โหผู้รักษาประตูเซฟได้แล้วซ้ำเรียบร้อยเข้าไปเลยครับ ตัดบอลได้อีกแล้วครับอัสสัมชัญธนบุรี แล้วดูที่โฟลองยิงเรียบร้อยอีกแล้วครับ ครับอัสสัมชัญธนบุรี แล้วดูที่โฟลองยิงเรียบร้อยอีกแล้วครับ น้องซีโฟอีกแล้วนะฮะ โอ้โหได้บอลหลุดมาทางด้านขวาครับ น้องพีน้องพี โอ้แล้วลูกนี้ได้โอ้โห ทางลูกนี้ชนคาน มาทางด้านขวาครับ น้องพีน้องพี โอ้แล้วลูกนี้ได้โอ้โห ทางลูกนี้ชนคาน อ้าวบอกว่าเป็นประตูไปแล้วนะครับโอ้โห ลูกนี้เข้าประตูไปแล้ว ดูจุดโทษลูกนี้ครับ อาคณะคำยก เจอกับผู้รักษาประตูของวัดสุทธิวราราม อือหือ อือหือ แล้วก็ยิงแบบจอร์จินโญ่เลยครับของเชลซีนะฮะ โอ้โหไหลบอลทางด้านซ้ายลูกนี้สวยมาก โอ้โหเร็วหลบตัดหลบไปอีกหมายเลขสิบเจ็ด ส่งบอลให้เพื่อนแล้วได้ยิงเรียบร้อยครับ โอ้โหเร็วหลบตัดหลบไปอีกหมายเลขสิบเจ็ด ส่งบอลให้เพื่อนแล้วได้ยิงเรียบร้อยครับ โอ้เร็วกว่าครับตรงนี้อัสสัมธน โอ้โห ตรงนี้อัสสัมธน โอ้โห ลูกนี้ครับส่งต่อให้เพื่อนยิงแบบสวยงามเลย